รู้ตัวไหม กินของสกปรกกินแล้วออกไปทิ้งข้างนอก มองหน้ามาอย่างนี้สิ ดูดูดูทำดู ทำเป็นไม่สนใจเลยนะ หันหน้ามา แบมเบอร์ หันหน้ามาหาแม่สิ มีกินทุกอย่าง แต่มาแย่งคนกินตลอดเลยมึงน่ะ ตัวอิจฉาเลยเหรอ ไม่ต้องทำหน้าเศร้าเลยไม่ต้องทำหน้าเศร้าเลย หันหน้ามาทางนี้เร็ว เออ นั่นแหละ มองมานี่สิ ดูทำ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มองเขาทำไม เห็นเขานอนแล้วมอง ตัวเองทำอะไรอยู่แหละน่ะ ดูทำตาสิ มองอ่ะ